สวัสดีครับ ผม Dj Manga จาก imix นะครับ กลับมาครั้งนี้ผมก็จะมารีวิว แอป ที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอปใน Android นะครับ ซึ่งจะเป็นแอปที่สำหรับ ผู้ที่สนใจในการที่จะทดลองเล่น Launchpad นะครับ ก็ คือเราสามารถดาวน์โหลด จริงๆ แอปเกี่ยวกับทางด้าน Launchpad เนี่ยมีเยอะนะครับ ทั้งใน iPhone แล้วก็ Android นะครับ แต่แอปนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะฝึกการเล่น การฝึกนิ้วต่างๆ หรือว่าจะ ดูซิว่าการ เล่น Launchpad หรือ Launchpad เนี่ยเหมาะกับเราไหมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องดาวน์โหลดแอปนี้ขึ้นมาก่อน แต่ว่าแอปเนี้ย เป็นแอปที่มีเฉพาะใน Android ก่อนนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก็ เข้าไปที่ Play Store ก่อนนะฮะ แล้วก็ search เข้าไปนะครับ แอปนี้จะมีชื่อว่า unipad นะครับ ก็พิมพ์คำว่า unipad เข้าไปนะฮะ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ก็ดาวน์โหลดฟรีครับ แอปนี้ก็ ไม่ได้เสียตังค์แต่ว่าอาจจะมีโฆษณาเข้ามานะครับ ก็ต้องคอยดูด้วยนะครับ อันนี้ก็จะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ เท่าที่ผมทดลองใช้มานะครับ ก็จะเป็นแอปจาก ประเทศเกาหลีนะครับ ก็จะเป็น รู้สึกว่าจะเป็นเด็กนักเรียนม.ปลายเป็นคนคิดค้นแอปนี้เขียนแอปนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบลักษณะเหมือน iPad หรือเอาโทษนะครับ เหมือน Launchpad เลยนะครับ เป็นแบบแพดต่างๆ ให้เรากดนะครับ อันนี้ก็อาจจะเขียนว่า เกี่ยวกับเป็นภาษาเกาหลีนะ ผมก็อ่านไม่ ก็อาจจะเป็นการใช้งาน CPU ใช้ CPU ไม่เยอะนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับ Launchpad ได้ด้วยนะเรามาดูกันนะครับว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ดาวน์โหลดกันไว้แล้วใช่ไหมครับ ก็เปิด ตัว unipad เข้ามานะครับ ก็จะมีโฆษณาติดมาด้วยนะครับ อันนี้เราก็ คลิกปิดไปนะครับ ก็จะขึ้นมาในหน้านี้นะครับ ก็เรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ สำหรับคนที่เพิ่ง ดาวน์โหลดแอปนี้เข้ามาเนี่ย จะไม่มีไฟล์โปรเจกต์เพลงต่างๆเนี่ยอยู่ในนี้ นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปใน Store แล้วก็โหลดเพลงที่เราต้องการเข้ามาได้นะครับ และตอนนี้รู้สึกว่าจะมีหลายเพลงให้เรา เลือกใช้เข้ามา ก็เป็นเพลงที่กำลังดังๆนะครับ เช่นเป็นแนว Dubstep เป็น House เป็น EDM นะครับ มี Skrillex มี Martin Garrix มี Alan Walker อย่างนี้ครับ ก็ลองดูนะครับ ก็มีดาวน์โหลดแล้วบางส่วนนะครับ ก็เรามาดูการใช้งานกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
โอเคครับ พอเราเข้ามาในหน้าของ unipad ตัวนี้นะครับ เราก็จะเข้าไปที่ Store เพื่อดาวน์โหลด ไฟล์เพลงหรือไฟล์โปรเจกต์ของ unipad นี้เข้ามานะครับ อันนี้ผมทดลองเลือก ดาวน์โหลดเพลงไวรัสของ Martin Garrix เข้ามานะครับ ก็ คลิกเลือกเข้าไปนะฮะก็จะ loading เข้ามาคือเขาจะโหลดมาในตัวเครื่องก่อน แล้วเราก็เลือกที่จะลงมาใน pad ของเราใช่ไหมครับก็ดูจากตัวนี้ก็คือจะเหมือน Launchpad เลยนะครับก็จะมีอะไรบ้างตัวนี้ก็จะเป็น pad ใช่ไหมครับ ก็เหมือนกันเลยการวางแค่ มันไม่ใช่ปุ่มจริงนั่นเองแหละมันเป็นอยู่ในแอปเป็นอยู่ในสมาร์ทโฟน ก็อาจจะต้องใช้นิ้วแตะมันมีขนาดเล็กอะแต่ถ้าใครใช้แท็บเล็ตใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็น่าจะสะดวกใช่ไหมครับแล้วก็จะมีหลายเพจด้วยนะครับ1 2 3 4ที่เราเลือกเล่นลงไปได้นะครับ ก็ผมจะลองเล่นดูนะครับมากดดู นะ ก็เหมือน Launchpad นั่นแหละแต่ว่าเขาทำเป็น MIDI ไฟล์มาให้เราแล้วเรากดเนี่ยเป็น Lighting LED ลักษณะเนี้ยนะฮะ ก็เลือกได้ก็บางเพลงเนี่ยโปรเจกต์เนี่ยมันอาจจะมากกว่า1หน้าใช่ไหมครับเราไปหน้าที่2ก็จะมีอีกเพลงหนึ่ง นะครับแล้วก็ ข้อดีของเขาคือ จะมี Auto Play ด้วยเราสามารถดู Auto Play ของเขาได้ว่าเพลงนี้เป็นยังไงนะครับตัวอยู่มุมซ้ายเนี่ยผมทดลอง กด Auto Play ดูนะครับดูซิว่าเพลงนี้เขาเล่นยังไง ก็เหมือนใน Launchpad เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ที่เขาเป็น preset หรือเป็นโปรเจกต์ที่เขาทำมาให้เราทดลองเล่นนะครับหรือว่าถ้าเราไม่ดูใน เนี่ยครับ Auto Play นะครับก็จะมีโชว์ปุ่มด้วยว่าเขากดอะไรนะครับเราจะได้รู้ว่าเพลงนี้ เล่นอะไรตรงไหนถ้าเรากด Auto Play ครั้งหนึ่งเพลงก็จะเล่น ผมจะลองทดลองดู ก็ต้องค่อยๆฝึกไปนะครับข้อดีคือเราสามารถเล่นได้เลยใช่ไหมครับแต่ข้อเสียคือ มันเป็นโปรเจกต์ที่เขาทำมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆแกะตามเขาว่า กดยังไงนั่นเองนะครับทีนี้ข้อดีเนี่ยนอกจากที่เราจะเล่นตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อลงบน Launchpad จริงๆได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมมี Launchpad นะครับเป็น รุ่น MK Mark II นั่นเองนะครับก็เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับนี่ครับเราสามารถเชื่อมต่อเข้ากันได้นะครับโดยที่ ก็นี่สาย USB นะครับปกติเนี่ยก็จะไปเข้า คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับเปิดแอปเปิดซอฟต์แวร์ Ableton Live ขึ้นมาแล้วก็นั่ง Edit MIDI ทำ Lighting ทำ LED Lighting ต่างๆเนี่ยมันก็ ยุ่งยากเหมือนกันแต่ถ้าเราใช้ Unipad เนี่ยก็ช่วยให้เราสนุกขึ้นนะครับแต่ว่า สาย USB แบบนี้มันเสียบเข้า โทรศัพท์เราไม่ได้ เพราะว่ามันคนละแบบนะครับ เป็น USB กับเป็น Micro USB ใช่ไหมครับ ทีนี้เราต้องมีตัวนี้ครับ ตัวแปลงเป็นอะแดปเตอร์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเข้า Android เข้าโทรศัพท์นะครับ แต่ช่องนี้จะเป็นช่อง USB นะครับ ก็มีขายตามร้าน IT นะครับ หรือว่าตามร้านสมาร์ทโฟนทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เสียบมาจาก Launchpad ของเรานะครับ อันนี้ผมก็จะเข้าไปที่สมาร์ทโฟนของเราเลยนะครับ ก็จะขึ้นมาถามว่า ใช้ USB นี้หรือเปล่านะครับ ก็คลิกตกลงเข้าไป นะฮะ ก็จะถามว่าใช้รุ่นอะไรนะครับ ตัวนี้รองรับ Launchpad Mini แล้วก็ MK2 แล้วก็ Launchpad Pro ด้วยนะครับ ทีนี้ไฟเนี่ย preset มาเลย ลองดู เห็นไหม ไฟสว่างเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Android รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ support การใช้งาน USB แบบข้างนอกได้แล้วด้วยนะครับ ได้เลย การตอบสนองเนี่ย ผมว่าไม่ต่างกับ ที่เล่นด้วย Ableton Live เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นเพจที่เราเลือกใช่ไหมฮะ เลือกลงมา นี้เรามาดู ผมจะเข้าไปแบบ Auto Play นะครับ ว่าเราก็ลองดูว่า Launchpad นี้เป็นยังไงนะครับ นะครับก็ผมว่ามันก็ดูสนุกดีนะครับถือว่าแบบบางคนเนี่ยไม่มีเวลาที่จะนั่ง edit ใน Ableton Live เนี่ยแต่มี Launchpad แล้วเนี่ยโอเคลองนึกถึงแอปตัวนี้ขึ้นมา Unipad เราก็สามารถที่จะเล่นได้เลย ก็ปิดโหมด Auto Play ไปก่อนเราสามารถแบบเล่นได้ สามารถเล่นโชว์เพื่อนได้เลยพูดง่ายๆคือแบบ คือเอาไปเล่นที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับเพราะเราเชื่อมต่อกับ สมาร์ทโฟนอยู่แล้วนะครับ Sound เนี่ยเราก็อาจจะ Connect เชื่อมต่อกับบลูทูธลำโพงบลูทูธข้างนอกก็ได้แล้วก็เล่นกันเลย แอปที่น่าสนใจแล้วก็ รู้สึกว่าเพลงเขาก็จะอัปเดตให้เรา ทดลองเล่นเรื่อยๆนะครับตัวอย่างมีเพลง อื่นๆมาด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ผมลองเปิด Autoplay ดูนะฮะ
Turn back the time to make it all alright. You, I promise to build a new world for us two, with you in the middle.
นะครับก็ เพลงใหม่ๆก็น่าจะมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าแอปเขาก็จะอัปเดตอยู่นะครับ แล้วก็มีเพลง เพลงหนึ่งที่ผมชอบนั่นคืออันนี้เป็นเพลง Super Mario อันนี้ผมก็ เอาไว้ จิ้มเล่นได้ ลองดู Autoplay เขาดูว่าเขาเล่นยังไง ครับผมนี่ก็เป็น อีกหนึ่งแอปที่น่าสนใจนั่นคือ unipad นั่นเอง เอาไว้ให้เราทดลองเล่นกับ Novation Launchpad ได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี Launchpad นะครับ ก็เล่นกับ ในสมาร์ทโฟนไปก่อนนะครับ แล้วพอมี Launchpad แล้วเนี่ยก็ เชื่อมต่อ Connect เข้าด้วยกันกับแบบสายแบบที่ผม Connect เนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับ ก็ Launchpad เนี่ยมันมีหลายรุ่นนะครับ ราคาอาจจะแค่หลักพันไม่แพงมากจนถึงหลักหมื่นเลยก็เป็นแบบโปรซึ่ง unipad ก็ support นะครับ อันนี้ผมก็ได้เปิดกลุ่มขึ้นมานะครับ ให้คนที่สนใจเนี่ยเข้ามาในกลุ่มได้ก็เป็นกลุ่มที่อาจจะสอนเกี่ยวกับเรื่อง DJ ด้วยนะครับ แล้วก็มี Digital DJ รวมถึงตัว Launchpad ตัวนี้นะครับ ก็ยังไงลองเข้าไปได้ที่กลุ่มนะครับ แล้วก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆตามลิงก์ที่ผมให้ไว้นะครับ แล้วก็ คลิปต่อไปเราก็มาดูกันว่าผมจะ นำแอปหรือซอฟต์แวร์หรือ DJ Controller อะไรมารีวิวให้ดูนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามครับผม